เนี่ยนะครับแกว่งเข้าไปเลยเนี่ย นี่ นะบอกเลยไม่มี ไม่มีหล่นนะครับ ไม่ต้องกลัวหล่นรุ่นนี้สบายใจนะครับชาวแคมป์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดมาแนะนำอีกแล้วนะครับสำหรับ สายแคมปิ้งที่กำลังจะออกเดินทางเนาะ นะครับยามค่ำคืนตัวนี้เลยนี่ไฟ ตัวนี้คือ ผมจะบอกว่ามันมันไม่ใช่ มันเป็นของปีนี้แหละนะครับ เขาเรียกว่า Octobase นะครับ Mini John X นะครับ ตัวเนี้ยกับตัวเก่านะครับ ถ้าเทียบกันนะ ไฟของตัวเนี้ยนะครับ จะสว่างกว่าตัวเก่าเนี่ย ประมาณ สว่างกว่าประมาณ หนึ่งพัน ลูเมน นะครับ ก็คือเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน ของของเดิมเนี่ยรู้สึก แปดร้อย ใช่ไหมตัวนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ แล้วก็ เขาเพิ่มแบตเตอรี่มาให้นะครับ อีก หนึ่งพัน มิลลิแอมก็คือพูดง่ายๆว่าตัวเก่าอึดยังไงนะครับ ตัวนี้อึดกว่า อึดเท่ากันเปิดสว่างได้ จะบอกยังไงดี ใช้เวลาเวลาในการ ในการเปิดใช้งานนะครับ เท่ากับตัวเก่าแต่สว่างกว่า นะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วที่สำคัญนะ เดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ ตัวเก่าอ่ะ เวลาเราเข้านอนตอนตอนกลางคืนเราจะไปห้องน้ำใช่ไหมมันจะหายากใช่ไหมครับ ตัวนี้ถ้าเราปิดไฟ ปุ๊บเดี๋ยวนะผมปิดก่อนปุ๊บนะครับ มันจะมีเรืองแสงตรงนี้ เห็นไหม มันจะเป็นตัวเรืองแสงให้เรามองเห็นว่า อ๋อ ไอหลอดไฟเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับไอเจ้าจอห์นเอ็กเนี่ยนะครับ นี่แล้วที่สำคัญตรงนี้ตรงนี้ มองเห็นหรือเปล่า นี่เขาจะมีตัวของเดิมอ่ะมันจะเป็นแค่ตะขอคล้องใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบเป็น carabiner built-in มาให้เลยนะครับ เนี่ยใส่อย่างเงี้ยแขวนไว้นะครับ อย่างเงี้ยนะ อย่างบางเต็นท์เนาะถ้า Coody อ่ะมันนิ่งอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบ เหมือนถึงเต็นท์ตัวอื่นเนาะลมพัดแรงๆเนี่ยนะครับแกว่งเข้าไปเลยเนี่ย นี่ นะบอกเลยไม่มี ไม่มีหล่นนะครับ ไม่ต้องกลัวหล่นรุ่นนี้สบายใจนะครับ แล้วก็เขามีลูกเล่นเพิ่มเติม ใช่ป่ะเดี๋ยวดูลูกเล่นนะ นี่ให้ดูลูกเล่นก่อนเขาก็จะแบบ เปลี่ยนสี เดี๋ยวนะเปลี่ยนสีปึ๊บเนี่ยเหมือนเดิมนะอันเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นสี อันนี้จะเป็นสีขาวสีส้มผสมกันใช่ไหม เนี่ยนะครับอันนี้ปิดพอเราเปิดมาอีกทีนึงถ้าเราปุ๊บ double click อันนี้ก็จะเป็นของเดิมมีอยู่แล้วใช่ไหมนี่ของใหม่มันก็จะเป็นแบบนี้ เอ้เผื่อใครชอบแบบบรรยากาศนะ ฟัง The Ghost เอ้มันก็จะเป็นแบบ แสงเหมือนแบบแสงตะเกียงริบหรี่ริบหรี่ริบหรี่ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิด ใครแบบชอบอีกแนวแบบเปิดเพลงเปิดเพลงใช่ไหมแล้วก็ เอ้ ก็จะเป็นเพลงเต้นเต้ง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 ได้นะครับนี่สีสวยเลย นะ
มองไม่เห็น
นะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้ใช่ป่ะ เขาจะมี นอกจากมีตัวแขวนแล้วเนี่ย ถ้าเราอยู่กลางแจ้งใช่ป่ะเขาจะมีที่ขาตัวเนี้ย มองเห็นหรือเปล่า เขาจะมีแบบที่ยึดขาตั้งให้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็ราคาไม่แรงตอนนี้ มีมีโปรโมชั่นหลายอย่างเลยนะครับ หรือ ถ้าใครทำ เขาเรียกนะแบบผ่อนอ่ะแล้วก็มีนะครับนี่สนใจไปจิ้มจิ้มเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยตะกร้าฝั่งนี้ไหม เดี๋ยวนะฝั่งนี้ฝั่งนี้จิ้มเลยนะครับตะกร้าสีเหลืองนี่ตัวนี้แนะนำเลยนะครับโอเคถ้าชอบรีวิวบ้านแบบนี้นะฝากกดติดตาม Puklak Camp ด้วยนะครับสวัสดีครับ